การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่2เสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ เปิดดวงชะตาของคนเกิดวันจันทร์ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดวันจันทร์กันนะครับ ว่าในช่วง 8 จนถึง 14 มิถุนายน 2563 นี้ คนเกิดวันจันทร์จะมีดวงชะตา การงาน การเงิน และความรักเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากแชร์เป็นสะพานบุญ ให้กับอาจารย์ปอคนเปิดดวงด้วยนะครับสำหรับดวงชะตาการงานคนเกิดวันจันทร์นะครับ เราเริ่มต้นกันที่การงานก่อนแล้วกันนะครับ ดวงชะตาการงานคนเกิดวันจันทร์ไพ่2ถ้วยนะครับ และไพ่ผู้รับใช้ดาบรวมถึงไพ่3ดาบที่ขึ้นมาพูดได้ง่ายๆว่าดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์นั้น ในช่วง 8 จนถึง 14 มิถุนายนนี้ คนชอบก็มีคนชังก็เยอะนะครับไพ่2ถ้วยจะพูดถึงดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์ที่มีเกณฑ์จะได้รับความช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆนะครับ จากมิตรสหายมิตรแท้คนรู้ใจนะครับ รวมถึงจะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการงานการทำสิ่งต่างๆเข้ามาด้วยนะครับ ปัญหาในเรื่องงานเนี่ยหลายๆอย่างที่เคยติดขัดเคยประสบปัญหาต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะคลี่คลายไปในทางที่ดีแต่ปัญหาที่เข้ามาและเป็นปัญหาใหญ่ในช่วง 8 จนถึง 14 มิถุนายนนี้ต้องบอกว่าจะเป็นปัญหาเรื่องคนล้วนๆเลยนะครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์เนี่ยไพ่ผู้รับใช้ดาบจะพูดถึงให้ระวังในเรื่องของการมีปัญหากับคนที่ทำงานร่วมกับท่านนะครับ โดยเฉพาะถ้าใครเป็นหัวหน้างานเป็นเจ้าของกิจการ ให้ระวังการมีปัญหากับลูกน้องนะครับ กับลูกจ้างนะครับ ค้าขายก็ให้ระวังการมีปัญหากับคนที่เป็นลูกน้องเป็นคนภายใต้นะครับ รวมถึงปัญหาต่างๆที่มาจากคนนะครับไพ่3ดาบจะเป็นบทสรุปในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์นะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงดวงชะตาการงานที่ให้ระวังในเรื่องของปัญหาซุบซิบนินทา หรือปัญหาต่างๆที่มาจากคนนะครับ เรียกได้ว่าดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์ในช่วง 8 จนถึง 14 มิถุนายน 2563 นี้ มีทั้งคนรักและคนชัง มีทั้งคนที่พร้อมจะให้การช่วยเหลือ และคนที่พร้อมจะซ้ำเติมท่านนะครับ เอาละครับ นี่คือดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์นะครับ ขอเพียงแต่เรามีหัวจิตหัวใจที่เข้มแข็งสักอย่าง ไม่ว่าใครจะว่าอะไร ไม่ว่าปัญหาอะไรจะเข้ามา อาจารย์ปอคนเปิดดวงเชื่อว่าท่านจะผ่านสิ่งเหล่านั้นไปได้ด้วยดีอย่างแน่นอนนะครับ สู้ๆนะครับ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหลาย เอาละครับ มากันที่ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์กันบ้างครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์นะครับ ในช่วง 8 จนถึง 14 มิถุนายน 2563 นะครับ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์ครับ ต้องบอกว่าเปิดไพ่ขึ้นมา มีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวร้ายๆก่อนนะครับ ในช่วง 8 จนถึง 14 มิถุนายนนี้นะครับ คนเกิดวันจันทร์ต้องระวังดวงชะตาการเงินมีเกณฑ์ เงินเข้ากระเป๋าซ้ายออกกระเป๋าขวา มีเกณฑ์จะต้องหมดเงินกับภาระค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ รวมถึงใครก็ตามนะครับ ที่นะครับทำงานไม่ว่าจะเป็นอาชีพธุรกิจส่วนตัวนะครับ หรือว่าค้าขายหรือพนักงานบริษัท หรืออาชีพไหนๆก็ตามนะครับ ให้ระวังมีเกณฑ์จะต้องเสียเงินเสียทองไปกับค่าใช้จ่ายต่างๆที่เข้ามา ทั้งแบบที่ท่านนั้นไม่ได้คาดการไว้ หรือแบบที่ท่านนั้นตั้งใจอยู่แล้วแต่จะเสียมากกว่าเดิมเป็นพิเศษนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายส่วนตัวของตัวท่านเอง ค่าใช้จ่ายของคนในครอบครัว จะต้องระวังตรงจุดนี้ให้มากนะครับ มาถึงข่าวดีกันบ้างสำหรับดวงชะตาการเงินคนเกิดวันจันทร์ในช่วง 8 จนถึง 14 มิถุนายนนี้นะครับ มีเกณฑ์ที่จะมีโอกาสดีๆในเรื่องการเงินเข้ามา คนเกิดวันจันทร์มีเกณฑ์ที่จะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของการเงิน มองเห็นการสร้างรายได้เสริมนะครับ รวมถึงจะมีเงินเข้ามาผ่านรายได้พิเศษต่างๆนะครับ รวมถึงบางท่านเองก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินคืนจากเงินที่ควรจะเป็นของท่านนะครับ แล้วยังมาไม่ถึงท่าน เงินส่วนนั้นมีเกณฑ์ที่ท่านจะได้มันมานั่นเองนะครับ รวมถึงจะมีโอกาสดีๆในเรื่องเงินต่างๆ ไม่เท่านั้นครับ คนเกิดวันจันทร์กับไพ่เดอะวิลนะครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์ ว่ามีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภหรือโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งที่จะเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์นั่นเองครับ เรียกได้ว่าดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์นั้น มีเกณฑ์ที่จะไปในทิศทางที่ดีนะครับ รวมถึง บางท่านเองก็มีเกณฑ์จะมีโชคลาภและในขณะที่บางท่านมีเกณฑ์จะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินบางท่านเองก็มีเกณฑ์จะสร้างรายได้ผ่านอาชีพเสริมรายได้เสริมด้วยนะครับแต่อย่างที่บอกต้องระวังในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายต่างๆการเงินให้ระวังในเรื่องของการเก็บเงินไม่อยู่ครับเอาละครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์ผ่านไปนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์กันบ้างนะครับมาดูซิว่าดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์นะครับในช่วง 8 จนถึง 14 มิถุนายน 2563 ครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์ต้องบอกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาคนเกิดวันจันทร์อาจจะเจอความรักที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่หลายๆท่านเจอกับความรักที่ไม่สมหวังบางครั้งก็ไปเป็นมือที่3บางทีก็เจอกับเรื่องของความรักซ้อนนะครับคือเขามีคนรักอยู่แล้วแล้วเราก็ไม่รู้ไม่ทราบหรือว่าเพิ่งรู้เพิ่งทราบก็เป็นได้นะครับเรียกได้ว่าความสัมพันธ์ก็เจอกับคนที่ไม่จริงใจในช่วงเวลาที่ผ่านมาเจอแต่เรื่องที่ทำให้เสียใจหรือว่าทุกข์ใจกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ว่าได้นะครับบางท่านเองแม้ความรักคบกันมาดีๆแต่ก็มีเรื่องที่เป็นตะกอนในใจให้คิดหนักให้คิดกังวลอยู่เสมอนะครับในช่วง 8 จนถึง 14 มิถุนายนนี้ต้องบอกว่าดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์นั้นจะดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับคนเกิดวันจันทร์ความรักกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะครับคนโสดเองมีเกณฑ์จะได้พบเจอความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะครับพบเจอคนที่ถูกใจคนที่ใช่สำหรับคุณนะครับคนที่คุณรู้สึกว่าอยากจะแบ่งปันนะครับความฝันหรือว่าอนาคตของคุณ ไว้กับเขานะครับเรียกได้ว่าแบ่งปันความรู้สึกหรือว่าเรื่องราวดีๆในชีวิตของคุณให้กับเขาได้รู้ได้ทราบได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับคุณจะมีเกณฑ์ได้เจอคนแบบนี้นะครับรวมถึงคนเกิดวันจันทร์เองต้องบอกว่านะครับใครที่คบหาดูใจกันอยู่นะครับหรือว่าเป็นคู่กันอยู่แล้วความรักความสัมพันธ์ก็มีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมามีปัญหามีความคับข้องใจมีความไม่สบายใจในเรื่องของความรักความรู้สึกเหล่านั้นจะเหมือนกับยกภูเขาออกจากอกคนที่เคยมีปัญหาทะเลาะกันนะครับกับคู่รักของท่านก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้คืนดีกันปรับความเข้าใจกันความสัมพันธ์จะกลับมาพัฒนาไปในทางที่ดีอีกครั้งหนึ่งก็ว่าได้ไพ่10เหรียญจะพูดถึงดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์ว่า ความรักความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวของท่านจะดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมา คนในครอบครัวจะมีอิทธิพลกับท่านในเรื่องบางเรื่องนะครับ รวมถึงจะช่วยสนับสนุนหรือว่าให้แรงบันดาลใจดีๆกับท่านในเรื่องบางเรื่องด้วยเช่นกัน รวมถึงความรักความสัมพันธ์ระหว่างท่านและคนรักในช่วงนี้กำลังจะไปในทิศทางที่ดีนะครับ ในช่วง 8 จนถึง 14 มิถุนายนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์ก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นแล้วคนเกิดวันจันทร์ที่เคยเจอความทุกข์ใจในช่วงเวลาที่ผ่านมา อดีตทิ้งไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในช่วง 8 จนถึง 14 มิถุนายน 2563 นี้นะครับ เอาละครับ ดวงชะตาความรักผ่านไปนะครับ ดวงชะตาการเงินและการงานก็ผ่านไปเรียบร้อยนะครับ วันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ขอลาไปก่อนบุญรักษาเทวาอวยพรจำไว้นะครับว่า ดวงชะตาเป็นเพียงเข็มทิศชีวิตท่านต้องลิขิตเองนะครับ และอย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ กดไลค์กดแชร์ เป็นพลังใจให้กับอาจารย์ปอคนเปิดดวงด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนบุญรักษาเทวาอวยพรครับ